คำว่า workshop เนี่ยเป็นคำที่เราใช้กันบ่อยมาก แต่รู้ไหมครับว่าในภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าอะไร ก่อนไปฟังเฉลยนะครับ ตามพจนานุกรมของ Cambridge นะเขาบอกว่าคำว่า workshop เนี่ย
หมายถึง a meeting of people to discuss and or perform practical work in a subject or activity.
ภาษาบ้านๆก็คือการที่คนมารวมตัวกันมาพูดคุยกัน แล้วก็มาลงมือทำกิจกรรมเชิงปฏิบัติร่วมกันนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะครับติวเตอร์แคนก็ได้มีโอกาสไปร่วม Workshop อันนึงมาครับ ครูพี่แคนก็ไป Workshop paint จานนะครับกับแอปพลิเคชัน Lemon แปด ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งในงานนะครับก็ได้พบกับครีเอเตอร์ทั้งหมด สามสิบ ท่านรวมติวเตอร์แคนด้วยนะครับ มาเรียนรู้คำศัพท์ในงานกันนิดนึง สีที่เอาไว้ทาเรียก paint นะครับอ่าส่วน plate เนี่ยคือจานครับ ถ้วยล้างน้ำเรียก brush washer นะครับ ส่วนดินสอที่เอาไว้วาดเรียก drawing pencil ป้ายชื่อครับ name tag อ่าอันนี้คอนเซ็ปต์ที่เราวาดคือ flash card นะครับ ส่วนจานที่วาดเสร็จแล้วเรียก painted plate เฉลยความหมายของคำว่า workshop ในภาษาไทยนะครับ ก็คือคำว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการนั่นเอง ใครชอบใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ไปเลย พิมพ์ e มาในคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคำแปลภาษาไทยก็พิมพ์คำว่า T มาได้เลยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ